วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยัง ดื่มนมไทยเดนมาร์กกันแล้วหรือยัง ป้องกันประโยชน์
พี่เขาได้นะ อ่ะถามพี่ละเอียดให้ก่อนแล้วกันว่านะคะ คือพวกพี่ๆนะคะเฮอร์มิสเนี่ยได้มารวมตัวกันยังไง
ก็วันนี้นะครับได้มารวมตัวกันเพราะว่ามีโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะครับเขามีที่เปิด ตรงกระจกนะครับพวกเราก็นัดกันครับว่ามันจะมาซ้อมที่นี่ครับก็ต้องขอบคุณโรงเรียนลำปางกัลยาณีครับที่ทำให้เรารวมตัวกัน
อยากรู้ไหมคะว่าคอนเซปต์ของงานนะคะคอนเซปต์ของงานของทีมน้องเป็นยังไง
ครับก็คอนเซ็ปต์ของทีมเราครับเน้นความเป็นนักเรียนแล้วก็การเต้นที่แข็งแรงเหมือนการได้ดื่มนมไทยไทยเดนมาร์กครับ
ครับผมก็สำหรับทีมเฮอร์มิสนะครับที่ว่าได้มาเต้น cover dance แล้วก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับ ก็จะมีแฟนเพจของไทยเดนมาร์ก cover dance นะครับผมก็จะมีคลิปของทีมอยู่ ก็อยากขอให้ทุกคนช่วยเข้าไปกดไลค์คลิปวิดีโอด้วยนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วยครับขอบคุณครับ
เอาล่ะค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆทีมเฮอร์มิสด้วยค่ะ